ชานเกมเมอร์ เฮ้ยไปต่อยเอาช่องโหว่
อุ้ย
ช่องโหว่เดช่องโหว่เด เฮ้ยอุ้ยโอ้โหเฮ้ยใช้เป็นแล้วเหรอใช้เป็นแล้วเหรอ โอ้ยเอาใหญ่เลยนะ โอ้ยอุ้ยจะตายอุ้ยพระจันทร์จะตายแล้วอ่ะสายฟ้าแม่งแรงอ่ะสวัสดีครับสวัสดีคร
เออ สวัสดีค่ะสวัสัดีค่ะ
บวันนี้เรามา map อะไรฮะ
วันนี้เนี่ยเราจะมาต่อสู้กันอีกแล้วนะคะ
เป็นเกี่ยวกับ map ธาตุฮะเป็นนัก battle กันเฮ้ยไปไหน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 เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
เฮ้ยเฮ้ย มันเป็นแมปเกี่ยวกับการต่อสู้นะจ๊ะ
โดยใช้ธาตุต่างๆฮะดินน้ำลมไฟฮะ
ใช่ ดินน้ำฟอร์ช
ดินน้ำลมไฟจะเป็นยังไงมาชมกันเลยฮะไปเลยเย่เย่
ไป เลย
มา เฮ้ยเลยเลยเลย เลย มา
เออ
นี่ป้ายดูป้ายก่อนป้ายชื่อเรา
อุ้ยตัวความอีเท่
นี่ ไง
อะเออเออเออ
ทดสอบปุ่มก่อนนะทดสอบอันนี้ต่อยอันนี้แดดหลบเฮ้ยไฟเหรอได้ธาตุไฟเหรอ
ปุ่ม อันนี้
เฮ้ยคุยกันก่อนดิเฮ้ย
อุ้ยอันนี้อะไรเดี๋ยวยังไม่ได้ทำอะไร
กระสุนเหรออ๋อกันอันนี้กันกระโดด
อันนี้อะไรอ่ะโอ้
เนาะหมัดตรง
ว้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กระสุนเพลิงโอเค อื่น
ใจเย็นใจเย็นเอ้ยใจเย็นใจเย็น
อ๋ออันนี้เพลิง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคเอายังอ่ะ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 เนี่ยเห็นปะ
ใจเย็นใจเย็น เออ อันนี้ โอ้ยอย่า
ทักทายหนึ่งที
อย่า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  แป๊บนึง เอา
โอ้
กระเด็น
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกัน
นี่
ปิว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  ปิว
โอ้ ดูเต็มเต็มเอาหลบทันนะหลบทันนะ
โอ้ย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 อีโอ้ยไอ
เอ้ หลบทันนะมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เอ้ยนั่นแน่ในกัน มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเฮ้ย
แอะ
เอ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวหลอก
ปิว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 โอ้ย
ยิงเป็นคนเดียวเหรอยิงเป็นคนเดียวเหรอ เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้โห มันต้องชิงจังหวะกันฮะ
โอ้ยโอ้ย
แมปนี้ต้องชิงจังหวะต้องชิงจังหวะแบบนี้ต้องชิงจังหวะ
โอ้ย ไม่
นี่
เออเฮ้ยทำไงอ่ะ
เอ้าก็ปุ่มข้างล่างไงก็มีสี่ท่ามีสี่ skill อ่ะ
ฮะ
ก็มีสี่ skill ไงแต่ท่านี้ต้องแบบว่าต่อยไปก่อนแล้วกดตามอ่ะมันจะจับเป็นจับทุ่มเฮ้ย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 
อ๋อ โอ้ย
นี่ ต้องต่อยน้ำร้อนเอ้าวิ่งมาหาเอง
โอ้
แดดแดด
มันจะต่อยแต่มันไม่ต่อยอ่ะ
อย่าหัวร้อน
ยังร้อนไม่พออีกเหรอนะ
เฮ้ยเฮ้ยมา อยู่ไกลก็ยิงได้นะฮะปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ยกันได้เหรอโอ้ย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 
อ่ะ
โอ้ยโอ้ยล้มซะก่อนรอดไปรอดหมัดตรงไปเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวอ่อน โอ้ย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 คุยกันก่อนโอ้ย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 โอ้
ตุ่ม
ยเดี๋ยวตัวมาดิมาดิ โอ้ยนี่ทำเป็นแล้วเหรอทำเป็นแล้วเหรอเออโอ้ยโอ้ยต่อยต่อย
ตุ่ม โอ้ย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 
เออไม่มีโดนไม่เคยโดนอ่ะท่านี้แรงแต่ว่ามันมีระยะที่ใกล้ฮะ
โอ้ย
นี่มาอ๋อนี่ทำลายกาดได้โอเคโอเคโอเค
ดึง
อัว
ทุบ
อัว
เอาขอโทษ
ตายอุ้ยพระจันทร์ตายเลย
ดีไปดีโดบโดบดีบีบ
2 ต่อ 2แล้วฮะ เอ้ยเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยรอจังหวะรอจังหวะนี่เริ่มจับจังหวะไปแล้วเด้เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปิ้ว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 
เออเอาเอ้ยหลบได้ไง
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เอ้ยอะไรอะไรเอ้ยจะไม่โดนจะไม่โดนจังหวะ จังหวะจังหวะอะไรเฮ้ยหลบทันนะอะไร เฮ้ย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 จังหวะเฮ้ยจังหวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าว นี่เอาบ้างละเอาเฮ้ย
ไม่ดีโดนโดนโดนเย็น
ว้าเอ้ยโดนอีกแล้วอะไรอ่ะ เอาขึ้นไปเนี่ยเอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
สิกิบดีโดบโดบโดบเย็นเย็นเฮ้ยก็
เออ เจอหมัดตรงโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมัดตรงหมัดตรง
ลุกไป
จอจอ จอจอ
ใจเย็น
จับทุบจับทุบเนี่ยฮะจับทุบแล้ว หมัดเพลิงไปทีนึงเอ้ยไม่โดนเดี๋ยว
ปิ้ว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 
หมัดตรงไปหนึ่งที ตามไปต่อเอ้ยแน่แน่แน่เฮ้ยหลบทันหลบ จังหวะมันต้องจังหวะ หมัดตัวโอ้ย อยู่ด้วยกัน โอ้ยเอาโดนด้วยเหรอตายอ่ะอุ้ยตาย ตายเหรอ
คอมโบอ่ะพระอาจารย์
เฮ้ย combo อ่ะ combo combo อ่ะ combo
เยอะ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 โอ๊ย
เอาโดนแล้วโดนแล้ว เอ้ย อะไรเดี๋ยว หมัดตรงทีนึง ตามไปต่อยตามไปต่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ อ๋อมันจับได้อ๋อถ้าล้มจับได้เหรอ อ๋อ นี่ไงเอาไปหนึ่งทีหนึ่งที แล้วก็สุดที่กิน
โอ๊ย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 
เออ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น
มาเต้ย ทุบไปหนึ่งที เดี๋ยวเอ้ย เอ้ย จังหวะแบบนี้มันต้องจังหวะจังหวะ เอ้ยเอ้ยมาโดนนิดนึงอ่ะ
โอ๊ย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 
เออ
เฮ้อเฮ้อ
เฮ้ยไม่โดนเอ้ย
ตุ๊บ
ปิ้วปิ้วปิ้วตายตายไป หมัดตรงเลยเฮ้ยหลบเอาหลบ นี่มาได้50ทองฮะได้ทอง50โอเค
มา
มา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 เออ
มาแล้วนี่มาแล้ว
ปิ้วปิ้วปิ้วเดี๋ยวนี้กล้าแรกเหรอเดี๋ยวนี้กล้าแรกเหรออุ้ยกล้าแรกเหรอกล้าแรกเหรอกล้าแรกเหรอ กล้าแรกเหรอวะกล้าแรกเหรอ เดี๋ยวนี้กล้าแรกเหรอ กล้าแรกใช่ไหมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันต้องแลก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 
ติดปะ
มันต้องแลกมันต้องแลก เอ้ยหลอกกันแน่ เฮ้ยหลอกเฮ้ยเอาเสร็จ หลอก
ไอ้ไอ้
ทุบ
ไอ้
ต้องเฮ้ยโดนเลย เฮ้ยอุ้ยโดนด้วยเหรอแลกกันเดี๋ยวมันต้องแลกมาตรงไปทิ้งเฮ้ยเฮ้ยโดนไหมโดน ตามไป ตามไปต่อยตามไปต่อย
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
เย้ชนะอ้าวได้ท่านใหม่ท่านน้ำแข็งแล้วฮะไอ้พัดมีอยู่ไหน
เนี่ยกระโดดนิ้วนี่
โอเค
เด้งเด้งเด้ง
เอา
เอาเลยเลยเอาเลย
เลยเลยมันตะเลิดเอาเลยเปล่าเอาเลย
มันคือท่าอะไรเดี๋ยว
นี่เดินน้ำแข็งเดินนี่นี่
สีปึ้ง
โอ้สายฟ้าเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันต้องโดนดาบน้ำแข็งอุ้ยเท่อะ นี่ไงเมื่อกี้ไฟเมื่อกี้ไฟหลบหลบฮะ หมัดตรงไอ้โอ้อะอุ้ยเท่อะท่าเนี้ยเฮ้ยมันเนี่ยมันค่อยสนุกหน่อยมันค่อยสนุกหน่อยมันจะดับอุ้ยอุ้ยจะมาเก่งจัง ต่อยต่อยต่อยเอ๊ะเด้นี่เจอน้ำแข็งนี่เท่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันพุ่งเข้าไปหาจับได้ด้วยอะ
ใจเย็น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 เราคุยกัน
มา นี่มาเดี๋ยวมา
เราคุย
นี่อุ้ยโอ้ทำไมวับไปดู แต่พื้นฐานการต่อสู้ยังเหมือนเดิมฮะจับจังหวะเหมือนเดิมฮะโอ้ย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  นี่โอ้ยโอ้ยโอ้โหมันมีกระโดดสูงได้อะโคตรเจ๋งอะ
เอ้ยค้างค้าง
โดนเอาน้ำแข็งไปกินน้ำแข็งไปกินน้ำแข็งไปกินเจอท่านี้ ภูเขาน้ำแข็งเอาโดนอะไรวะ
จอ
เอาโดนดาบแล้วโดนดาบ หมัดตรงไปทิ้งเอ้ยโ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 อ้โหเหมือนสายฟ้า thunder โอ้ยโอ้โหเก่งอ่ะ
อุ้ยตายเลย
ยังโหดอ่ะ
เสียวบันต่อ
เอ้ยโอ้โหโจมตีไกลได้ด้วยเหรอ
มันมีโจมตีไกลโอ้ย
ต่อยดีต่อยไปที เดี๋ยวแล้วอันนั้น ดาบน้ำแข็งไปทีนึง เอ้าแล้วทำไมพระจารย์ล้มลงไปอ่ะ บักปะเนี่ยบักปะเนี่ย โอ้ยท่านี้มีช่องว่างอ๋อจังหวะมันลงมามันจะสตันไปพักหนึ่งโอเคอุ้ยได้สายฟ้าโคตรดีอ่ะ
ไม่มันไม่ดีเลย
ไม่ดีเลยมันไม่ดี
ตาย
เอาตัว
ตายเฉย
โอ้
ช่องโหว่ช่องโหว่
ช่องโหว่ช่องโหว่อย่าเปิดช่องโหว่แต่ว่าจะให้ต่อยก่อนอันนั้นเสร็จ
เฮ้ย
หมัดตรงหมัดตรง
หลอกได้ว่า
เฮ้ย
ไปไหนเนี่ย
อุ้ยโอ้โหมันขว้างสายฟ้าได้ด้วยอ่ะเจ๋งอ่ะโอ้โหเร็วประดุจสายฟ้าหัวอ่อน
โอ้ย
จังหวะต้องได้ นี่เปิดช่องว่างเหรอ มันเสียเปรียบตอนกระโดดลงมาถ้าไม่โดนก็คือจิตสตาร์ทตัวเองอ่ะ มันมัวแต่แอคอ่ะ เอาน้ำแข็งไปกิน
ตาย อีดิ
เอาดาบไปกินเอาดาบไปกินพร้อมหมัดนี่ต่อยอีกทีนึง หมัดตรงไปทีโอ้ยโอ้ยโอ้โหปิวตัวติดกระแพง อุ้ยตายอุ้ยตายตายตาย นี่มาแล้วน้ำแข็งข้าโอ้ไม่โดนโอ้โห กันเหรอจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนอุ้ยนี่เอาไปกินเอาไปกิน
โอ้ย เกือบหลุดแบบ ดีเลย
เออเออโอ้โหแล้วพวบอันนี้เอ้ยไม่โดนนะว้าวว้าวว้าวนี่
อี โอ้ยโอ้ยตายเล
ต่อยไปที่เอ็นะมาอุ้ย
ย
thunder นี่
เออ
มาเอายังเอายังอุ้ย
มันมีอะไรอ่ะใบมีดน้ำแข็ง
แล้วที่ประชันใช้ไงอีหนึ่งที
อะไรพระจันทร์ได้อะไรอ่ะ โอ้ย
ก็ใส่ฟ้าอ๋อ มีประโยชน์แล้วแต่เราประยุกต์ใช้ใช่ อ้าวเสร็จเนี้ย
โอ้
เนี้ยโดนเนี้ยโดนเนี้ย
ย
นี่ไงโจมตีไกลอ๋อนี่แหละเพราะฉันอยากใช้มานานแล้วฉันอยากใช้มานานแล้วเฮ้ยท่านี้จับโอ้ยโดนโอ้ยมันจะสไลด์เข้ามาหาต่อยโอ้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 โหดาบโอ้โห
มัน โดนทั้งที่เรายังไม่ได้
combo โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้
ขอบโบ
โหโดน combo หนักเลย โอ้ยโอ้ยคุยกันก่อนเฮ้ยคุยกันก่อน
ไม่ไหวแล้ว
เออเออโอ้โหโดนโอ้ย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  ต่อย
อุ้ย
นี่เอ้าชนะอ้า
อุ้ยตายเอ้ยตายเอาติดโอ๊ย
วชนะ เออ
มันลื่นอีกแล้ว
อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้า
เอา
เอ้ยเอ้ยโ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 อ้โหโดนไปชุดเลยโอ้ไม่ได้เลยไม่น่าเปิดก่อนเสียเปรียบ
อีกทีคอม อี
เปิดก่อนได้บูดนะตอนนี้
เปิดก่อนได้บุตร
อุ้ยตายเลยอ่ะโอ้
อุ้ยตายเฉย
อ้าวโดนหรอ
ว้าว
แล้วต้องปล่อยกาด
เอ้ย
หมัดตรงแบบรุนแรงหมัดตรงแบบรุนแรงแบบสายฟ้าอะไรวะ
อุ้ย เอ้ยเอ้ย อย่างเยอะเลย
เฮ้ยคุยกันก่อนคุยกันโอ้ยไม่น่าพุ่งเข้าไปหาเขาเลย
โอ้
แลกอ่ะจะเข้ามาแลกอ่ะจะเข้ามาแลกอ่ะ
ย
สวัสดีจ้า
โอ้ย
ยังโหดเอาไฟฟ้าไปกินเอ้ยไม่โดนไม่โดน ต่อยเอ้ยว้าวว้าว หมัดตรงแบบรุนแรง
โอ้ยมัน
ตัวบินตัวบิน โอ้ยโอ้ยอะไรเอ้ยถอยกันไว้ถอยกันตั้งหลักก่อน
โอ้ย
โอ้ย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 เป็นชุดโอ้ยเป็นชุดเสื้อหมวกกางเกง เป็นชุด
มึงโมกางเกงมาจากไหน
ก็เป็นชุดเนี่ยชุด
อ๋อเป็นชุด
เสื้อหมวกกางเกงชุดเนี่ย นี่ไงโดนหมัดตรง
โอ้โอ้
หมัดตรงแบบสายฟ้าโอ้ยโอ้ยอ้ว เยอะต่อยต่อยต่อยหมัดตรงไปทีนึงมา
อุ๊ยมันเสียเปรียบ
เดี๋ยวก็ปล่อยการ์ดเอาปล่อยการ์ดแล้วดิ ปล่อยการ์ดแล้วดิ
โอ้ ยมันรีโหลดช้า
ร อพันมีปล่อยการ์ด
จะรอทำไม
พันมีจะลืมว่าชานมีท่าพุ่งกับท่ากระโดดใส่โอ้ยโอ้ย หมัดตรง
อุ้ย
หมัดตรงหมัดตรงเดี๋ยวก็ปล่อยการ์ดเดี๋ยวก็ปล่อยการ์ดพันมีพ่อชานมีอะไรจะบอกเฮ้ยโอ้โหโดนก่อน
จุ้ง
โอ้ยโอ้ย
ดุ้งอะไร
เยอะ
ของคุณน่ะ
ต่อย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 
โอ้ยโอ้ย
แต่มีอะไรจะบอกมีอะไรจะบอก
อะไร บอก
อีกทีหนึ่งเอ้ยไม่โดนเลย อีไม่โดน ต่อยเอ้ยว้าโอ้โหต่อยเปิดก่อนได้บูด
โอ้ย
นี่โอ้ยชนะเอ้ยได้ดินแล้วมาทางซ้ายทางซ้าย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 นี่นี่นั่นแหละนี่ นั่นมันขวาเอาไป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 
อันนี้แหละเอา
เอา
เอ้ยเอา
เอาไหนมามามาเออมา ต่อยต่อยต่อยหมัดตรงเหมือนเดิมอะต่อยต่อยต่อยเอ้ยโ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 อ้ยว้า
ทุ่ม
เอ้ย
ปิ้ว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 
โอ้ยโจมตีไกลโอ้ย โอ้ยว้าใช้เป็นแล้วดิใช้เป็นแล้วดิ ใช้เป็นเอาใหญ่เลยนะใช้เป็นเอาแล้วโอ้ยเอือโอ้ยโอ้ยนี่โดนนะโดนโดนบักเอ้ยไม่โดน
ปิ้ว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 
เอาเสียจังหวะเสียจังหวะคือนี่หมัดรัวหมัดรัวเฮ้ยท่านี้คุ้นๆอ่ะ
เออคุ้นๆนะ คุ้นๆนะ
คุ้น
แต่ไหมคุ้นๆนะ
คุ้นๆนะถูกใจ
เหมือนแมตช์ที่เราเล่นไป
ตีโดนนั่งแล้ว
แมตช์ที่แล้ว
นี่
โอ้ยมันโดนได้ไงอ่ะ
โดนดีฮะโดนดีฮะ ต่อยไปที
โอ้ย มันไม่ได้ใช้สักท่าเลยมันไม่ได้ใช้สักท่าเลย
การเหยียบย่ำของโลกนี่การเหยียบย่ำของโลก
กูไม่ใช่สักที่เลยได้
โอ้ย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 การเหยียบย่ำของโลกเหยียบย่ำของโลกเหยียบย่ำของโลก ต่อยเอ้าเอาชนะอ๋อมานี่อะไรเออเอาเสียจังหวะเลยดิเสียจังหวะ เสียจังหวะเอ้ยโอ้โห เออโอ้ยโอ้ย เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยคุยขึ้นก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปิ้ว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 
โอ้ยการเหยียบย่ำของโลกการเหยียบย่ำของโลกเหยียบย่ำอีกทีหนึ่งเอ้ยหลบทันนะหลบทันนะ เฮ้ยเฮ้ยต่อยเออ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 คือเออโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จ เปิดก่อนได้บูดเปิดก่อนได้บูด เดี๋ยวเดี๋ยว หลอกหลอกให้แค่ให้หลอกให้ต่อยก่อน การเหยียบย่ำการเหยียบย่ำ
โอ้ย
การเหยียบย่ำโจมตีไกลได้ เฮ้ยโอ้โหมันโดนหลายฮิตอ่ะ โอ้โดนไปชุดแล้วเสื้อหมวกกางเกง
เสื้อหมวกกางเกงอุ้ยพระชาเหลืออีกอันเดียวแล้วอ่ะทำไงดี
อันเดียวนี่ไงฮะอันเดียว นี่โดนหมัดรัวหมัดรัวรอจังหวะนี้
โอ้
ต่อยอีกทีนึง มันต้องกะจังหวะแบบเนี้ย
กะยังไงให้ได้ก่อน
นี่ไงกะอย่างนี้ฮะต้องรอมันต้องเดาใจฝั่งตรงข้ามฮะว่าศัตรูเขาจะคิดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ เอ้ยไหนล่ะถ้าแบบออกอาวุธผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลย ออกอาวุธผิดชีวิตเปลี่ยน
คือมันไม่รู้ไงประเด็นอ่ะ
นี่มันต้องเดามันต้องเดา
เดายังไง
ก็เดาดิบางทีพ่อชานพุ่งไปอ่ะถ้าเกิดพ่อชานต่อยไม่โดนเงี้ยพันบีอาจจะสวนตอนนั้นได้อะ ก็เหมือนกันถ้าพันบีต่อยมาถ้าพันบีต่อยพลาดอ่ะพันบีอาจโดนสวนได้นะระวัง นี่
คือมันต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
โปรดใช้จักรยานในการไปปั่นไปรับชม เฮ้ยเออเห็นนะถ้าประชา
กดผิดชีวิตเปลี่ยน
ใช่ถ้าประชาเปิดก่อนแล้วผิดอ่ะ แบบนี้เอ้ยไม่โดนได้ทำไมหลบได้อ่ะ โอ้ยโอ้โห เฮ้ยเอา
มันไม่โดนทำไงดีมัน
บักเอาบักเอาชนะเอาไม่เอ้ยอะไรอะไม่ตายเหรอ
อย่า
เป็นดีไปอีกเอ้ยเห็นไหมถ้าประชาออกจังหวะผิดเนี่ยนะพันมีก็สวนได้ฮะมันการเป็นการจับจังหวะกันนะฮะ
ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
เสียงอะไร เยอะ เอ้ยต่อเอาโดนเนี่ยโดนเนี่ยฮะนี่ไง
เอาติดดินเอาติดเอา
จังหวะสุด ตายฮะตายฮะจังหวะนี้เอ้ยโอ้โหไม่รู้จะหันไปทางไหนเลยยิงมาซ้ายขวาเลยนี่ฮะนี่
โอ้ยโอ้ย
นี่ฮะนี่เอ๊ะแต่แน่จังหวะไม่ถูก เฮ้ยเอาพุ่งไปหาเขาเฉย นี่จังหวะดีมีชัยไว้ครึ่งเอ้ยแต่แน่แน่แน่
ลอยลอย
เออ
เอาตาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบักเอาบักเอาบักอะไรครับเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่ตอนนี้เหรอ
เอ้ยเอ้ยอ้าวอ้าว
เอาเสร็จเดี๋ยว เสร็จดิฮะเสร็จดิฮะเสร็จดิฮะเห็นไหมลุมมันต้อง
โอ้ยโอ้ย
คอมโบต่อเนื่องมันต้องต่อเนื่องมันต้องต่อเนื่องต่อเนื่องมันต้องต่อเนื่องต่อยต่อย
โอ้ย ตุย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 เขาตุย
เออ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 โอ้ย
มาตุยติ้วมาตุยตุยตุย
เอ้ย มาตุยติ้วเหรอตุยติ้วเหรอตุยติ้ว
ช่องโหว่ช่องโหว่
ช่องโหวเพียบช่องโหว่เพียบเออเออโอ้โห ไม่ล็อกอ่ะไม่ล็อกเอ้ยไปไหน เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ย
ช่องโหว่
เออช่องโหว่เจอช่องโหว่แล้วเหรอเจออ้ว ตัว
ช่องโหว่
แล้วก็ตัวอ่อน ช่องโหว่ช่องโหว่ เอ้ช่องโหว่นี่ช่องโหว่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว
ช่องโหว่ช่องโหว่ ช่องโหว่
โอ้ย
ช่องโหว่ ช่องซ้ำเฮ้ยไปเดี๋ยวรีบลุกเหรอรีบลุกเหรอ
เฮ้ย
โอ้ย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 ว้าโอ้ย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  โอ้ยช่องโหว่
ทำเออ ติดกันไว้ตึก
เอ้าช่องโหว่ดีฮะช่องโหว่
โอ้ ย
มาเฮ้ยได้น้ำอันนี้แมตช์สุดท้ายมาแมตช์สุดท้ายมา
เออ
มา
อี
นี่ยิงกระสุนได้ฮะ
อุ้ย
ต่อยต่อยเอือเอือเอือโอ้โหมันเนี่ยหมัดมันแรงอ่ะ
อีเด็ สำหรับมีมัน
ต้องเจอคลื่นน้ำนี่คลื่นน้ำ <laughs> ตัวอ่อน
ไม่ได้
เฮ้ยเอาช่องว่างช่องว่าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ช่องว่างมาต้องเจอลำแสงน้ำเอาปล่อยกาดแล้วเด้ปล่อยกาดแล้วเด้
โอ้ ย มันไม่เห็นลำแสงอ่ะเอ้ยลำแสง
ต่อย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 
อุ้ยอุ้ยทำไมมันทำไมตัวที่ไปดีดงดง
คลื่นน้ำไม่โดนนะ เฮ้ยไปต่อยเอาช่องโหว่
อุ้ย
ช่องโหว่เด้ช่องโหว่เด้ เฮ้ยอุ้ยโอ้โหเฮ้ยใช้เป็นแล้วเหรอใช้เป็นแล้วเหรอ โอ้ยเอาใหญ่เลยนะ เออโอ้ยอุ้ยจะตายอุ้ยพระจันทร์จะตายแล้วอ่ะสายฟ้าแม่งแรงอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันแรงแค่ไหน
โอ้ มันแรงก็ดูพลังพระชาเดี๋ยวจะหมดแล้วอ่ะพระชาต่อยพันวีตั้งนานแล้วยังไม่ตายเลย
พลังของฉัน
นี่ต่อยต่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต่อยนี่ อ้าวอุ้ยโอ้โห
ตายเลยเหรอ
อุ้ยตายเลยเห็นป่ะโคตรโอ้โหโหดอะทันเดอร์อะสายฟ้าโคตรโหดเลยอุ้ยนี่ลำแสงอุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่คลื่นน้ำ
อุ้ยตายเลยตายเลย เฮ้ยตัวนี้แหละ อุ้ยทำไมมันกัด โอ้ยเออ
หลอกเอาปล่อยกัน
เอา
โดนหลอก
เอาตายเออ
โดนหลอก อุ้ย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 
อี เอ้ยเอ้ยน้ำน้ำ
นี่ ต่อยโดนน้ำ <laughs> โดนน้ำสกัดเอาไว้ อันแน่เสร็จ
เฮ้ยตายโอ้
หลอกให้ต่อย
ย
หลอกให้ต่อย คลื่นน้ำอุ้ยไม่โดนไอ้ต่อยต่อยต่อยเอ้ยเอ้ย
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอาโดนเนี่ยโดนจับ
เอา โอ้ยตาย เอายัง
อุ้ยเจออุ้ยอุ้ยเจอคุกน้ำเมื่อกี้มันเป็นเหมือนท่าคุกน้ำอ่ะคลื่นไปกินอ้าวชนะ
คุก ยะ ยะโอ้ยตาย
มา อุ้ยโอ้อุ้ยโดนด้วยโอ้โหรถหวบโอ้โหท่านี้มันแบบว่ามีช่องโหว่เยอะก็จริงแต่ถ้าโดนนี่รถหวบเลยนะ
ยะ เหรอ
ใช่ใช่ก็คือถ้าไม่โดนอ่ะผัดหมี่ก็จะยืนเฉยใช่ปะล่ะแต่ถ้าโดนเนี่ยคนโดนเนี่ยรถหวบเลย
ฉันไม่รู้ โอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวโอ้โหเนี่ยท่าเนี้ยมันกัดจังหวะยากอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
คุกน้ำต้องโดนคุกน้ำเฮ้ยอะไรจ้าอะไรจ้า
ผัด จำกันแล้วแหละ
คลื่นน้ำเฮ้ยไม่โดนโอ้โหโอ้โหเนี่ยโอ้โหรถหวบโอ้โหต่อยต่อยต่อย
โอ้ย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 
นี่มา ลำแสงน้ำโอ้ยไม่โดนเอ้าโดนเหรอ โดนเหมือนกันเหรอ
โอ้ยโอ้ย
อย่านะอย่านะไม่โดนดีนะหลบออกข้าง ดีนะ เฮ้ยแน่จังหวะจังหวะ
อีเย่
โดนขึ้นน้ำไปเลยนี่รอจังหวะรอจังหวะ
โอ้ย
อุ้ย
อี
ลำแสงน้ำนี่รอจังหวะ
ลำแสงพิฆาตดวงตา
เฮ้ยหลอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออโอ้ยโอ้ย
เอ้ย
โดนมาตัวเฮ้ยเอาเสร็จดิฮะเสร็จเอ้ย
อุ้ย เอ้ยเอ้ย
เอ้ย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 
ไม่ นะ
นี่ชนะเย่เย่
ไม่นะ แย่จริงๆเลย
เอามาลาคุณผู้ชมมาลาคุณผู้ชมโอเคฮะ
โอเค นะเป็นยังไงกันบ้างกับการที่เรามาต่อยกันโดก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 หัวร้อนดอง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 
เป็นไงบ้างฮะสนุกไหมฮะ หัวร้อนดอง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  ถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะวันนี้เราสองคนพ่อลูกเราต้องไปแล้วนะฮะ
และเรา จะทิ้งลิงก์ให้เหมือนเดิมนะเราจะทิ้งลิงก์ให้เหมือนเดิมนะเฮ้เฮ้เฮ้
ใช่ฮะวันนี้เราต้องไปแล้วนะฮะบ๊ายบ่ายเย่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 
เฮ้เฮ้เฮ้ ใช ใครอยากเล่นดูใต้คลิปเลยนะเฮ้
โอเคฮะบ๊ายบายฮะเย่เย่เย่เอาหมุนหมุน
ชานเกมเมอร์